วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาสถานีโทรทัศน์ของรัฐ CCTV ของจีนรายงานว่าเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ที่ทันสมัยที่สุดอย่าง J-20 Mighty Dragon ได้ปฏิบัติภารกิจบินผ่านช่องแคบสึชิมะ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แบ่งแยกระหว่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่น และช่องแคบบาชีซึ่งตั้งอยู่ระหว่างฟิลิปปินส์กับไต้หวันเป็นครั้งแรก โดยสื่อรัฐบาลจีนเน้นย้ำคือแม้เครื่องบินจะบินผ่านพื้นที่ซึ่งมีการเฝ้าระวังทางทหารอย่างหนาแน่น แต่กลับไม่มีรายงานการตรวจจับจากกองกำลังของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นการอ้างถึงความสามารถในการพรางตัว สเตล ของเครื่องบิน J-20 ที่สามารถหลบเลี่ยงระบบเรดาร์ที่ทรงพลังในภูมิภาคได้ สำหรับช่องแคบสึชิมะนั้นอยู่ในรัศมีการตรวจจับของเครือข่ายเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อน ซึ่งรวมถึงระบบต่อต้านขีปนาวุธ THAAD ของสหรัฐอเมริกาที่ติดตั้งในเกาหลีใต้และระบบปาทริออตของทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่น การที่สื่อรัฐบาลจีนอ้างว่า J-20 ไม่ถูกตรวจจับจึงเป็นการแสดงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในเทคโนโลยีการทหารของตนเอง ทั้งนี้รายงานระบุว่าภารกิจดังกล่าวปฏิบัติการโดยกองพลรบที่ 1 ซึ่งเป็นหน่วยบินชั้นยอดของกองทัพอากาศจีน และเป็นหน่วยแรกที่ได้รับมอบเครื่องบิน J-20 เข้าประจำการ